วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ฆราวาสชั้นเลิศ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้าห้าสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสี่หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ข้อที่เก้าสิบเอ็ด ข้าบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัด ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ ข้าบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สาม ในข้อที่เขา แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ ในข้อที่เขา ไม่กำหนัดไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ข้าบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ ข้าบดี กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ ชั้นหัวหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวร กว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสด เกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใส เกิดจากเนยใส หัวเนยใส ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลาย เหล่านั้นข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ ก็ปรากฏว่า เลิศกว่า บรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแล